ได้เว้า
โอ้
ผู้เดียว
สวัสดีครับมาเด้อมากินส้มยามเว็น
ผู้เดียวตัว
ซุ่มแซวเด้อซุ่มแซวแหน่
แซ่บแซ่บแซ่บมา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 
ก็สิมีเสียงแหน่มันซุ่มแซว
ตามกูมาว่าซั่น
<laughs>
โอ้ยหาขวบเอ้ยวะ
ไป
โอ้ก็ผู้เดียวกันจังวะอย่าระบุชื่อเขาเออ
ผู้บ่าวบ่
เออ
มากินน้ำไอ้นายมามากินกับลุงตอก
มึงนำกูมาเลยว่าซั่น
ขย้อนอยู่บัดบัดสิมาฮอดบ้านว่า จบเลิกกันบ่
เออเลิกกันว่าซั่น
<laughs> มันเลยนำมาบ่ได้
หามึง
นี่ก็สลาดอยู่มาเตี้ยลูก
อ้าวมาตั้ง
กวนตีนเนี่ย
อยู่ข้างลุงตอกเลย
อืม
โอ้
หามือก็ได้
เอ้า มาพอนี่
ซ้ำลุงบีที่วางเพิ่นป่วย ลุงไปหามา
โอ้ตอนนั้นเขาป่วยเขาก็เพ้อไง
เขาโรงพยาบาลรอบที่แล้วรอบก่อนก่อน
ตัวนี้ก็ป่วยให้กัน
สามทุ่ม ลุงเอารถเก๋งไปหับ
อื้อหือ เข้มปี
บ่ใส่น้ำตาลเนาะ
นั่งรถเก๋งมา เด็กน้อยทั้งไหนเลยเว้ยอยู่หลังรถเต็มรถเลยบ่ว่าเอาแล้วเด้อมากับจิตศักดิ์ เอาแล้วเด้อว่า
เอามากับนั่น
คนก็ย้านอยู่เด็กน้อยเต็มรถ เต็มรถอยู่เพิ่นว่านั่งอยู่ทางหลังเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นงวกไปเป็นรถเก๋งก่อนนี่เว้ย
มึงขี่รถไปเลยพ่อนะมึงขี่ไปเลยมึงต้องหยานนะ
อืม
บ้า
เราจำได้ แจ่วแบบพิเศษของลุงตอก
แต่ว่าต่อมา จากเด็กน้อยล่ะ น้ำอยู่ไสแล้วมันมาหยดเพิ่นว่านี่มันหยดลงมาใส่เพิ่นเพิ่น <laughs> แนมขึ้นไปแล้วรถเก๋งรถฝนก็บ่ตกเนาะ
อืม
โอ้ยเนาะเลยเด้อว่าทิดขาว่าฮอดเรือนบ่น้อว่า อื้อหือ
ข้างหน้ามายิ้มให้แม่นะ
มีการบอกว่า
มาสิถ่ายรูปเลย
มีการบอกพี่เยลี่เลย
เพิ่นว่าเห็น
อืม มึงต้องมูบหรอกว่าท่าน
กูเห็นอยู่อะจ้ะ
กูว่าเด้อมึงหยานพูดว่า
ไว้ว่ามึงบ่
เออ มันเลยบอกอีหยังอยู่ก็ โอ้ย
คนคือสิหลายเนาะคือ
นายอยู่
หลายแต่ก็บ่แออัด
อืม พื้นที่เขามันดีเด้
อืม
พืชโพธิ์สี
ได้คลิปหลายคลิปอยู่ คุ้มค่าอยู่
ได้หลายบ่แย่ไข่ ว้าย มาให้แย่นำแหน่
มันมีคลิปโอเคเว้ย
อืม นี่เด้ห้างหนึ่งห้างบักใหญ่หนึ่งนี่
คน
อืมมีใครล่ะนี่ห้างนี่
คือบ่ถิ่มถุง ฮะ หรือหรือกับขาคลิป
ยังบ่สะเทือนเลย
โอ้ย
อื้อหือ
สมดิ
แก้วขมิ้นแซ่บอีเด้
อืมแซ่บแซ่บหมดสับไปหาห้อยอีกนะเขียวอืมกัปตัน
หน่วยใหญ่
ต่อยมาแน่ลูกไปนั่นแบบเอาใหม่แย่ไข่มดแดงแล้วน่ะไปต่วยมาเลย
มาเริ่มมามาเริ่ม
ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับ
ใช่นายไปนายไปลูกไป
ขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบ
ไปเป็นหน่วยนายเด้อ
มันเกี่ยวไม่ได้
ชมคลิปจนจบ
เออ
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดตามกดแชร์ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ